โรคแสนปมหรือโรคลิมโฟซิสทิส เป็นโรคที่พบทั้งในปลาน้ำจืดและน้ำเค็ม เป็นโรคเรื้อรังที่มีการพัฒนาอย่างช้าๆในเซลล์ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ผิวหนัง ทำให้เซลล์ขยายตัวผิดปกติ เกิดการนูนขึ้นมาเป็นตุ่มสีขาวขนาดเล็กคล้ายเม็ดสาคูจับกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนหลายขนาด ติดอยู่ตามส่วนหัว ลำตัว ครีบ หรือเหงือก ตุ่มนี้มีลักษณะอ่อนนุ่ม ถือเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงเนื่องจากเซลล์ที่อยู่บริเวณข้างเคียงยังคงทำหน้าที่ตามปกติ โรคนี้เกิดจากไวรัสในกลุ่ม Iridovivus เป็นไวรัสในวง Iridoviridae ชนิด Lymphocystivirus มักพบในปลาที่เลี้ยงแบบหนาแน่นที่เปลี่ยนถ่ายน้ำไม่ดีพอ ปลาที่เป็นโรคจะไม่กินอาหาร ซูบผอม เซื่องซึม แต่หากย้ายปลามาเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ไม่เลี้ยงหนาแน่นเกินไปโรคจะหายได้เองภายในเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน โรคนี้พบในปลากระพงขาว ปลาผีเสื้อ ปลาสินสมุทร ปลาดุก ปลาสวาย และปลาสวยงามหลายชนิด เป็นต้น